โดยที่เมื่อวานนี้ทางด้านบิ๊กออสก็ได้วางแผนวางนโยบายนะครับให้ทีมชาติไทยนั้นไปมีการลงทำการอุ่นเครื่องกับทีมชาติที่ต่างประเทศครับ ทางด้านเมื่อวานนี้ครับก็ถือว่ามีโปรแกรมอุ่นเครื่องกันมาตลอดนะครับกับทัพช้างศึกไทยไม่ว่าจะเป็นทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้อุ่นกับทีมอย่างเกาหลีใต้และกาตาร์เช่นเดียวกับทีมชุด U21 ครับก็ไปอุ่นเครื่องกับทั้งทีมชาติกาตาร์ U23 รวมทั้งชุด U19 ก็ไปเก็บตัวที่ดูไบก่อนการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียนี่ก็เป็นการเก็บตัวเพื่อสร้างเสริมประสบการณ์กลับมาเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทีมชาติไทยทุกชุดนะครับวันนี้หลังจากการประชุมผู้จัดการทีมชาติไทยทุกชุดประจำเดือนตุลาคมทางด้านบิ๊กออสพลตำรวจเอกสมยศ พุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้บอกว่าตอนนี้มอบนโยบายให้กับทีมชาติทุกรุ่นครับทุกอายุออกไปแข่งขันทัวร์นาเมนต์ต่างๆในต่างประเทศเพื่อสร้างเสริมประสบการณ์และเสริมกระดูกเสริมความแข็งแกร่งให้กับแข้งช้างศึกทุกชุดครับ
แต่ละท่านแต่ละทีมเนี่ยจะต้องไปเขียนแผนว่า ในปีหน้าปีโน้นหรือปีถัดไปเนี่ย แต่ละทีมเนี่ยมีโปรแกรมการแข่งขันที่เป็นโปรแกรมหลัก นะครับโปรแกรมหลักหมายถึงโปรแกรมที่จะต้องแข่งขันตาม กฎของ AFF AFC นี่คือโปรแกรมหลักส่วนโปรแกรมเสริมต่อไปนี้นะครับทีมชาติทุกรุ่นทุกอายุ เราจะส่งไปแข่งขันทัวร์นาเมนต์ต่างๆในต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราจะเน้นไปในยุโรป ญี่ปุ่นออสเตรเลียนิวซีแลนด์ทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้าง สมหรือเพิ่มประสบการณ์ให้กับ นักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทยเพราะว่าที่ผ่านมา เรายังขาดประสบการณ์กับทีมที่แข็งๆโดยเฉพาะกับทีมที่มีรูปร่างหรือมีสรีระที่ใหญ่โตและมีความเร็วมีศักยภาพในการเล่นที่สูงกว่าเรา
ครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ของทางบิ๊กออสครับเมื่อวานนี้เป็นการประชุมทั้งผู้จัดการทีมชาตินะครับแล้วก็สตาฟโค้ชของทีมชาติไทยทุกชุด